บ วันนี้มาชมการทำงานของ M8540 และก็ MU4902B นะครับM85 นะครับคันนี้ราคารวมเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ 580,000 บาทนะครับ MU 4902นะครับราคา 470,000นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางพวนนะครับทั้งคู่ หรือว่าเพื่อนๆทางฝั่งสปป.ลาวนะครับอยากได้รถกับเราไว้ใช้งานนะฮะ ก็จะมีค่าข้ามเพิ่มคันละ 90,000 บาทนะครับถ้าซื้อในไทยนะครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกครับM8540 นะครับกับ MU 4902ครับ MU 4902 470,000นะครับ85 580,000นะครับ เครื่องเกียร์ดียางสวย4เส้นนะครับ วันนี้เอามาปรับหน้าร้านนะครับสาขาใหม่ เครื่องแน่นๆเกียร์แน่นๆครับ ทั้งสองคัน M85 จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับเป็นเกียร์ torque นะครับเขาเรียกว่าเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ ส่วน MU 4902นะครับจะเป็นคลัตช์แห้งนะฮะ นิ่มๆนะฮะ ดู MU 49กันบ้างนะครับ สายดันครับ ตัวนี้ ความกว้างของใบมีดจะพอๆกันนะครับ ของแท้ของแท้ของแท้มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้เอาคันนี้ดันครับ ดันดิน ประมาณกล่องหนึ่งประมาณ 7-8 เทียครับ85ดันดินกล่องหนึ่ง3 เทียเบิดกล่องครับ